บรรยากาศทั้งถนนต้องหยุดนิ่งเมื่อรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาช้าๆพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่ดังนุ่มลึกดุจอสูรกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล นี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือ Bugatti รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำเกินจินตนาการ จนคนที่เดินผ่านถึงกับต้องหยุดมอง ชักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปโดยไม่รู้ตัว บางคนถึงกับอุทานออกมาว่า นี่มันรถจากอนาคตหรือเปล่า รถคันนี้คือภาพแทนนะคะองค์การผสมผสานระหว่าง พลังความหรูหราและเทคโนโลยีได้อย่างสมบูรณ์แบบ Bugatti ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังและครั้งนี้พวกเขาได้ก้าวข้ามทุกกรอบขององค์การออกแบบรถยนต์อีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เส้นสายภายนอกที่เฉียบคมราวใบมีด การจัดวางไฟหน้าแบบ Triple แอล อี ดี แฝงความดุดันในทุกมุมมองไปจนถึงกระจังหน้าทรงคลาสสิกที่ถูกยกระดับให้ทันสมัยในทุกพิกเซล สิ่งที่สะดุดตาเป็นอันดับแรกคือ ประตูทรงปีกนก Butterfly Door ที่เปิดขึ้นพร้อมกันสองข้างมันคือการประกาศตัวอย่างยิ่งใหญ่ของสุดยอดซูเปอร์คาร์ที่ไม่ได้มาเล่นๆมันแสดงออกถึงความมั่นใจของผู้ขับว่า ฉันมาแล้วและฉันคือที่สุด ขอบล้อโครเมียมขนาดยักษ์ถูกออกแบบให้เข้ากับเส้นสายของตัวรถอย่างลงตัว ยางขนาดใหญ่พร้อมสมรรถนะสูงแนบสนิทกับพื้นถนน ช่วยให้รถยึดเกาะในทุกโค้งแม้จะใช้ความเร็วสูง และที่ท้ายรถเราจะพบกับชุดไฟท้ายเลดแบบยาวทั้งแนวและ diffuser ขนาดใหญ่ที่ดูดซับทุกแรงลมราวกับเป็นยานอวกาศ เครื่องยนต์ของ Bugatti คันนี้ยังคงทรงพลังตามสไตล์แบรนด์ระดับโลก มีรายงานว่าใช้เครื่องยนต์แบบ Quad Turbo ดับเบิลยู สิบหก Hybrid ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในไม่ถึง สอง วินาที เรียกได้ว่าเร็วพอที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงยิ่งกว่ากาแฟ ห้า แก้ว แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความแรงและความสวย Bugatti คันนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคเต็มคันตั้งแต่จอควบคุมแบบสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบ เอ ไอ ขับขี่อัตโนมัติ ระบบควบคุมสภาพอากาศอัจฉริยะ ระบบเชื่อมต่อ ห้าจี พร้อมแสดงข้อมูลบนกระจกหน้ารถแบบ เอ อาร์ รวมถึงระบบเบรกอัจฉริยะที่ประเมินระยะห่างจากรถคันหน้าได้ในพริบตา เสียงตอบรับจากชาวเน็ตหลังคลิปไวรัลของ Bugatti คันนี้หลุดออกมาก็ร้อนแรงไม่แพ้ตัวรถ คนส่วนใหญ่ต่างยอมรับว่ามันคือหนึ่งใน รถที่หล่อที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ความหรูหราที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งและดุดันทำให้มันดูราวกับหลุดมาจากหนังไซไฟระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับสายซิ่งหรือสายเทคโนโลยี ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากเห็นตัวจริงไวๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นอย่างมากในคลิปไวรัลที่ถูกแชร์ คือท่าทางของคนที่เห็นรถคันนี้ครั้งแรก ไม่มีใครเดินผ่านแล้วไม่หันกลับมามอง ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายบางคนถึงกับวิ่งตามไปขอถ่ายรูปด้วย และเมื่อประตูเปิดออกพร้อมกับระบบไฟเลดส่องแสงสีขาวบริสุทธิ์ออกมาทุกคนถึงกับอ้าปากค้างในความงดงามที่เกินบรรยาย